ทุกคนและนี่คือ New Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะผมบอกเลยว่าโคตรมันอ่ะมันมากขี่สนุกแล้วก็ ตอนแรกอ่ะเพิ่งรู้ว่ามีเกม manual คนอันนี้คือเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเกียร์สอง สาม สี่อันนี้ shift ลง โคตรมัน
ถ้าถ้า auto ให้ใช้โหมดสปอร์ต มันจะมีโหมดสปอร์ตอยู่ ถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยตึงแน่นอน
เดี๋ยวเราจะไปไหนลูกพี่
ผม เราจะไปเขาใหญ่กันก่อนครับเราจะไปดูลิงฮะจากเขาใหญ่เสร็จเราจะไปบุรีรัมย์ฮะ
ใช่ นั่งขี่ผมได้ประมาณสักร้อยแปดสิบ ให้ทายผมหมอบได้เท่าไหร่ หมอบผมจบไปร้อยเก้าสิบอ่ะ บอกเลยว่าวันนี้ครั้งแรกที่จะมีโอกาสได้ลงไป สัมผัสสนามช้างนะครับก็ตื่นเต้นอยู่นะ โอ้ นะทุกคน กินข้าวลิงอีกแล้วครับ นี่คือสีสันทริปนี้สนุกแน่นอนไปะเดี๋ยวนี่เขาจะเริ่มตั้งขบวนแล้วครับ บรรยากาศดีนะครับฟ้าสดใสนะเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่เริ่มแรกเดี๋ยวเราออกที่ safety ของ Honda ครับเดี๋ยวเราจะไปที่เขาใหญ่ก่อนอันดับแรกแล้วก็นอนหนึ่งคืนเช้าวันต่อมาเดี๋ยวเราจะไปบุรีรัมย์นะครับและนี่คือเป็นไง ฝูงรถ New Forza สามห้าศูนย์ผมนะครับ
รถเราเป็นไงพี่พร้อม
ให้เดาให้เดาเป็นรถที่แบบแปลกประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเป็นคันเดียวที่ใส่ท่อนะตอนนี้ก็โดนแซวอยู่นะครับทุกคนคือเดิมๆเซ็งจังนะครับไอแกนบอกว่าต้องเปลี่ยนบอกว่ามันจะต้องเป็นแบบสไตล์ไปดูกันหน่อยไปดูกันหน่อยรถเรา นี่นี่ก็จะมีรถน้องแพรรถพี่จอนรถน้าแมน แล้วก็รถโดโด้กำลังงงตัวเองอยู่นะทุกวันนี้ Dodo Project เป็น influ นะส่วนแจ็คช็อปเป็นร้านผมผมได้สองชื่อเลยนะถ้าลงไปนี่เวลารับเขาเรียกของชำร่วยเหรอรับสองชุดนะครับหยอกหยอกโอเคนี่เลยทุกคน รถเรานี่ โลโก้นี้รู้จักกันดีครับ แจ็คช็อป Dodo Project นะครับแล้วก็ผมไม่ดื้อใช่ไหมครบนี่แล้วดูท่อหน่อยดูท่อหน่อยเทอร์มิกตรงนี้นะครับเป็นไทเทเนียมนะแต่ว่าเขายิงเป็นสีดำนะครับ บอกเลยเสียงดีจริงใครอยากฟังเข้าไปที่ช่องต่อต่อผมผมลงไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ไม่สตาร์ทให้อยากเล่นก่อนเดี๋ยวไว้อย่างนี้ ตอนนี้มันมันประมาณสักเจ็ดโมงเช้านะครับยังเช้าๆอยู่แล้วก็กำลัง set up set รถแล้วเดี๋ยวจะออกไปตั้งขบวนกันก็จะเริ่มจากเอ่อตรงนี้เขาเรียกอะไรนะแยกลำสาลี ไปที่เขาใหญ่เดี๋ยวระยะทางเป็นยังไงบ้างระหว่างทางเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะครับแต่ตอนนี้เอ่อใครที่กำลังสนใจ New Forza เจ็ดศูนย์ไปเข้าเลยต่อต่อแอปแดงนะรีบหาข้อมูลนะรีบจองนะเดี๋ยวไม่ได้รถนะครับไปวัยรุ่นเดี๋ยวลุยกัน
สื่อเองผมว่าก็ตื่นเต้นนะครับที่วันนี้เนี่ยเราจะได้ขี่ Best in Class สำหรับ Big Scooter นะครับ
ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดห้าศูนย์ ตัว Forza ซึ่งจะเป็นพรีเมียม
แล้วตอนนี้เรามาอยู่ด้านในนะครับ ก็นี่เสียงดังไม่ได้นะ เพราะพี่เขากำลังทำงานเปิดการนะครับ ก็เป็นพี่เอจาก Honda แล้วก็น้องบอสนะครับ นี่นี่นี่เจ้าของงานนี้ครับ
ครับขอบคุณพี่เอครับขอเสียงปรบมือให้พี่เอด้วยนะครับ
กับ กิจกรรมที่เราจะไปในวันนี้ครับ ก็ถ้าไม่มีสองคนนี้นะ
ก็หลักๆนะครับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคงจะให้ทางน้องบอสนะครับ
งานนี้คงไม่ได้ครับ ตอนนี้เสียงดังหน่อยพี่บูลนะครับกำลังจะเป็นคนนำเส้นทางนะครับ
แนะนำเรื่องของ sales point กับจุดเด่นต่างๆของตัวรถ
ตรงนี้จะมีเพื่อนๆที่เป็นสื่อแล้วก็ influ อยู่ด้านในนะครับทริปนี้นะ
ซึ่งทุกท่านจะได้ใช้ตอนที่จะพูดเรื่องการขับขี่ว่าเราจะแบ่งเป็นกี่กลุ่มเส้นทางเป็น
สนุกแน่นอนครับ อันนี้หลังจากเมื่อกี้เราเขาเรียกนะบีบบีบเส้นทางการขับขี่รูปแบบขบวนนะครับ ก็จะมีพี่ๆสื่อนี่นี่ตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวทุกคนจะเตรียมตัวนะครับ แต่หน้าเดี๋ยวจะเก็บภาพกันสักภาพหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยว จะเริ่มเขาเรียกอะไรนะ ตั้งขบวน เราใช้รถรุ่นอะไรพี่
ตอนนี้อะฮะ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะ Forza เจ็ดห้าศูนย์
เช้ามายังเบลอร์อยู่โอเคทุกคน
ไม่ใช่หรอกคือเมื่อวานจ่ายตังค์ไปเยอะไงเลยเบอร์เลย
อ๋อสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ พี่จอนก็จะเบอร์เบอร์
ได้ข่าวว่าได้ข่าวอันนี้ก็คือมีคนเล่าให้ฟังนะฮะมีคนข่มฮะเขาบอกว่ามีคนมาซื้อรถก่อนหน้าผมไป
ครับ ครับ อ่า
แล้วเอาเป็นเงินสดแบบเป็นปึกๆมาวางไว้แล้วไม่นับด้วย
อันนี้แบงค์พันหรือแบงค์กาโม่
แบงกาโมครับ
นี่คุณมารับ Forza เลยเหรอ
มารับ Forza พี่
โอ้ทุกคนนี่รถ
ด้านด้าน
รถที่เป็นกระแสตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ระดับเสียแกนยังต้องจัดนะครับทุกคน
คันนี้เลยเนี่ย
ทุกคนฝากติดตามครับ เดี๋ยวจัดเต็มแน่นอน อันนี้อยู่ที่ไหน
รอดูรอดูอันนี้อยู่พระรามสาม
วิ่งวิ่งภาคสาม
ใช่ครับ
คนนั้นมันรวยจริงๆครับพี่
โคตรเร็วเลยอ่ะ
แม่งรวย โอเคทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวทริปนี้เจอพี่จอนตลอดเส้นทางแน่นอนไป่ะ
โอเคไป
let's go การออกทริปที่ดีนะทุกคน เสื้อผ้าต้องพร้อมนะครับ อันนี้เป็นชุดเกาะอ่อนนะครับ นี่ ไง แบบว่าผมแบบสลาลมนะ ผมแบบโป่งๆกลัวร้อนนะครับ อันนี้กางเกง มีกาดเข่า ถุงมืออยู่ในรถ อุปกรณ์พร้อมมาก รองเท้านะครับ แนะนำให้ใส่เป็นแบบหุ้มข้อนะ คือจริงๆ ถ้าคำว่าหุ้มข้อทุกคนอาจจะเข้าใจผิด มันต้องเรียกหุ้มตะตุ่ม จังหวะถ้าโดนแรงกระแทกมันช่วยได้นะครับทุกคน นี่คือชุดเล็กหนึ่งอย่างนี่ เราต้องมีนี่ด้วย หมวกกันน็อกนะครับ ก่อนออกทริปทุกครั้ง safety จำเป็นนะครับ ก็ยังไงขับขี่ปลอดภัยทุกคน ไป เดี๋ยวลุยกัน
เอฟ ซี บอกว่างๆรีวิวหมวกกันน็อกที่สะสมไม่ได้ไหมครับ
เฮ้ย พวกคุณอยากดูหมวกผมไหมล่ะ ถ้าคุณอยากดูเดี๋ยวผมแบบเขาเรียกจัดให้หนึ่ง อี พี เลย คลิปนั้นจะยาวประมาณสักสามสิบวินะ เพราะผมมีหมวกอยู่สองใบ หยอก เอาไว้พาไปดูครับทุกคน ของเล่นผมเพียบ โชว์หน่อยเถอะไปแรกไปแรกอันนี้ นากาโน่ครับทุกคน เก่าเก็บ ดูดิ ใส่จริงนะ ไม่ได้ซื้อมาโชว์เนี่ย เก่าหมดแล้ว แต่ใช้ดีครับ แค่เริ่มก็ร้อนแล้ว อันนี้ถุงมือครับทุกคน ต้องใส่นะนี่ เพื่อความปลอดภัยแข็งๆหน่อย
ตอนนี้ฝนไม่ตกนะแต่เปียกข้างในที่ฉ่ำเลยตอนนี้เปียกฉ่ำเลย
ผมจำตั้งแต่ถ่ายรูปแล้วเนี่ยเต็มหน้าเลยเนี่ย
ฝนไม่ตกนะครับแต่เปียก
ขออนุญาตทุกคน ก่อนจะออกเดี๋ยวเปิ้ลเอาเลิกเอาชัยหน่อยฟังเสียงท่อผมไหม ดึงมานานแล้ว นี่คือธงมิโนนี้ครับ พอแล้วพอแล้ว
นำมาอยู่สิบเก้านาทีอ่ะ ใช่ป่ะ
สามสิบวินาทีกับอีก ศูนย์จุดสองหนึ่ง
เจ้าประจำไม่หลงก็เลยแค่นิ้งปอกเองเนี่ยมาร้อยกว่าเองลินลิน
มานั่งกินน้ำรอไปขวดแล้ว
โคตรมันเลยรถทุกคนแล้วนี่คือ New Forza เจ็ดห้าศูนย์นะผมบอกเลยว่าโคตรมันอ่ะมันมากขี่สนุกแล้วก็ ตอนแรกอ่ะเพิ่งรู้ว่ามีเกม manual กดอันนี้คือเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเกียร์สองสามสี่อันนี้ shift ลง โคตรมัน
ถ้าถ้า auto ให้ใช้โหมดสปอร์ต มันจะมีโหมดสปอร์ตอยู่ ถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยตึงแน่นอน
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
กดกดตรงนี้นะ ตรงตรงตรงโหมดนะ
ครับครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเลน ถ้าอย่างเมื่อกี้ขี่มาเลนมันจะ
อ๋อ
traction เต็ม
อ๋อโอ เค
engine brake เบาๆอะไรเงี้ย standard อันนี้คือปกติ เมื่อกี้น่าจะวิ่ง
โอเค
standard มา สปอร์ตเนี่ยลองดูจี๊ดแน่นอนครับ
มาดูดิมาดูดิ พวกข้างหลังนะ เห็นแต่ป้ายอ่ะไม่ค่อยเห็นภาพผมเลย ถ้าถามว่ามีสติกเกอร์หน้ารถไหมอุ้ยจำไม่ได้แต่ป้ายอ่ะสีดำๆเนี่ยเขาจำได้
อ่
โอ้
ท้ายแจ็คช็อป
า
อันนี้ท้ายแจ็คช็อปข้างหลังท้ายภาระแต่ตอนเนี้ย การออกทริปทุกคน ถ้ากลัวฝนให้อยู่บ้านแต่ผมไม่กลัวนะแต่ผมพักเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวมันเปียกนะครับเดี๋ยวไปกันต่อนี่ก็ผ่านมาได้ประมาณสักหกสิบกิโลเมตรแล้วทริปนี้เราจะวิ่งกันอยู่ประมาณสักสองร้อยหกสิบ ตอนนี้หกสิบกับเก้าโมงครึ่ง ไม่น่าเกินสองทุ่มน่าจะถึงเขาใหญ่ เดี๋ยวลุยกันต่อแล้วเดี๋ยวเจอกันไปเดี๋ยวไปเขาใหญ่ครับ มันมากทุกคนก็ ระยะทางเมื่อกี้ขับมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ไมล์ขึ้นอยู่ที่สองร้อยกิโลเมตรมัวแต่ขี่รถกิโลชมวิวนะครับแล้วก็ไปรับนี่น้องผมเอเวนนี่ หลงทางไปล้อดักโอ้ย
พี่ ผมนำพี่มานะ
โอเคโอเค
ฉีกอย่างนี้เลยนะ
เออพี่ผิดเอง
ฉีก
He's the king of the mountain, Mister Feel Good. You got to love him. He runs the neighborhood. He's in my head all of the time. And all I wanna do is make him mine. And all I wanna do is make him mine.
โอ้ นะทุกคน กินข้าวลิงอีกแล้วครับ นี่คือสีสัน ชีวิตการออกทริปก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือ เรียบร้อยเมื่อกี้เสียงอะไรนะนึกว่าโซ่ยืด
นึกว่าโซ่หย่อน
ดอกเบลเลอร์เลยทุกคน เรียบร้อยวัยรุ่น เดี๋ยวโทรเรียกหน่วยเอ่อ เดลต้าเดลต้าให้หน่วยเดลต้ามาลบเอ้ยมารับ
เมเดเลยตอนเนี้ย
เมเดเมเดเขาเรียกว่าเรามากินข้าวแกง นี่มันแต่ดีนะมากับพี่เอเพราะว่าถ้าขับมาคนเดียวน่าจะขับเร็วกว่านี้ นี่ขับช้าๆมันไม่ไปโดนท่าไหนหูดูดิ ต้องตัวหนอนนะพี่เดี๋ยว
โอ้
และนี่ครับหน่วย ranger ของผมมาแล้วนู่นเป็นไง นี่ วี พี นะเรียกมาเลยครับจากไหนก็ไม่รู้เอาปากเป็นทีมสวิตของทาง Honda นะครับก็ รถเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็คือเจอโดนตะปูตำนะครับ ก็ตอนนี้ทีมช่วยเหลือก็มาแล้วเดี๋ยวจะออกไปปะนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้ Day one อ่ะ ต้องลุยกันต่อแน่นอนแต่นี้เดี๋ยว ต่อให้แรงแค่ไหนนะก็แพ้ยางรั่วนะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยยังไงมันเป็นเหตุสุดวิสัยอ่ะเราก็ไม่รู้นะครับว่า มันจะโดนนะครับก็ โอเคแต่ขี่มันมากนะยังย้ำว่าขี่สนุกจริงๆนะครับนี่แต่ว่าหน่วย ranger ผมมาช่วยแล้วพี่ดึงได้เหรอ นี่เอาจริงอ่ะเฮ้ย เอาเรื่องโอ้โห แล้วผมจะกลับกรุงเทพยังไงเนี่ย ไม่ห่วงทุกคน New Forza เจ็ดห้าศูนย์เราต้องลุยกันต่อเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปที่บุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวเราไปแทงไหมแล้วก็ไปหาปะยางกันอีกทีแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปล่อนต่อ ผมไม่ยอมหรอกผมจะไปต่อไปทุกคน ซ่อมก่อนนี่ขนาดนี้ หลังจากเมื่อกี้เอารถไปกินข้าวลิงนะครับแล้วก็ส่งให้ทางทีม service Honda เอารถไปวีควิกแล้วนี่เข้าศูนย์หรูเลย กลับมาที่พักนะครับวันนี้มาถึงที่ทอสคานาที่เขาใหญ่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศตอนนี้ก็จะเหลือรถของเพื่อนที่จอดก็เลยยืมเขาเป็น background นะครับเราจะมาสรุป Day one กันวันนี้ ตั้งแต่เรา ออกจาก ตรง safety Honda Safety ขับขี่ปลอดภัยของทาง Honda นะครับแล้วก็วิ่งตรงยาวมาที่เขาใหญ่นะครับระหว่างเส้นทางสนุกมากทั้งแดดนะครับมีทั้งฝนนะครับถนนเปียกถนนแห้งแล้วกันก็จะเห็นสภาพรถแต่ละคันนะ นี่ทุกคนดูก็ประมาณนี้นะครับคือการขับขี่รถเจ้า New Forza เจ็ดห้าศูนย์นะครับเป็นรถที่ขี่ดีขี่สนุกมากผมชอบอย่างหนึ่งระบบเกียร์นะครับระบบเกียร์เนี่ยมันมีแบบ ออโต้กับ manual ซึ่งการเล่นเกียร์เนี่ยเล่นง่ายมากเข้าก็นิ่มนะครับถ้าเป็นออโต้เนี่ยก็คือบิดอย่างเดียวใช่ไหมแต่เราสามารถ shift down ลงก็จะเป็นเกียร์ต่ำนะครับหรือเติมที่ shift ก็จะเป็นเกียร์สูงได้เราใช้คันเร่งเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้ บวกลบแม้กระทั่งเราเป็นเกียร์ปรับเป็นออโต้อยู่นะแต่ถ้าอยากสนุกนะวันนี้ผมขี่อ่ะ ผมเปิดเป็น manual เลยพอเป็น manual เนี่ยรู้สึกว่า สนุกเล้าเลยคือ manual เนี่ยสมมติเราเราเข้าเกียร์หนึ่งใช่ไหมถ้าเราบิดออกไปเนี่ยไม่เปลี่ยนเกียร์มันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับรอบเครื่องก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเอ่อเวลาเราบิดออกไปปุ๊บเราใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยผมบอกเลยรถจืดติดมือมากนะครับแล้ว เวลาเราทำความเร็วมานะครับเราอยากจะดึงกำลังของตัวเครื่องยนต์ลงใช่ไหมเราก็ shift down ลงนะครับคือเอาง่าย ไม่ต้องใช้เบรกเหมือน change เกียร์เลยสามารถกดลดเกียร์ลงมาได้นะครับสนุกจริงวันนี้แบบถูกใจอะถูกใจเลยนะครับบอกตรงๆนะ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขับรถระบบนี้นะครับผมไม่รู้จักเลยเอาเอาผมแบบ เอาง่ายเหมือนเพื่อนๆเลยคือแบบเป็น user โง่ๆคนหนึ่งเลยคือเราไม่รู้เรื่องเลยว่ารถคันนี้ทำงานยังไงมาถึง ไปซื้อรถมาเมื่อวันที่หกนะเจ็ดผมก็มาใส่ท่อ แปดผมมานี่ละเป็นไงสุดไหมสุดไม่รู้เรื่องเลยแต่เราก็ใช้ทักษะที่เรามีนะครับกับการเล่นรถคันนี้นะครับเล่นอยู่สักประมาณสัก สิบยี่สิบ นาที เริ่มเข้าใจระบบของมัน บอกเลยว่า โลกเปลี่ยนเลยทุกคนสนุกมาก เออ แล้วมันสามารถปรับโหมดได้นะ รุ่นนี้สามารถปรับแบบเป็นโหมด rain ฝนตกนะครับ โหมด standard แล้วก็โหมด sport sport นี่ก็คืออย่างที่รู้กันคือเร้าใจไปเลยนะครับ โอเค อย่างผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้พอผมนั่งเนี่ย ตอนแรกยังคิดว่าเฮ้ย เราตัวใหญ่หรือรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปนั่งบนรถจริงๆแล้วครับบอกเลยนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่รูปผมตอนขี่ ผมว่ามันค่อนข้างลงตัวนะ กับสรีระของของผู้ชายที่สูงประมาณนี้นะครับ แต่เอ่อ เฮียผมนะครับเฮียตู่ปากน้ำเนี่ย แกตัวเล็กนะ แกตัวเล็กมากนะครับ แกยังขี่ได้ สนุกเลยแหละวันนี้ผมยังคิดเอ๊ะวันนี้เฮียตู่ปากน้ำจะไปรอดไหมแต่ว่าเฮียตู่ปากน้ำก็มาได้นะครับ มุมมองตอนที่ผมอยู่บนรถเนี่ยต้องบอกว่า มุมมองดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับตัวเรือนไมล์มองดูชัดเจนนะครับ ตัวกระจกหลังที่ชอบเลย คือเวลาผมมากันเป็นขบวนอะ กระจกตัวเนี้ยมองชัดมากในระยะไกลเนี่ยวิ่งห่างกันเป็นระดับร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยมองเห็นรถของเพื่อนๆวิ่งมาชัดมาก ว่าเป็นรถยนต์ที่มาระหว่างทางเราก็จะออกซ้ายออกขวาเนี่ยเรามองกระจกตัวนี้เห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็ชิลตัวนี้ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ คือสมมุติเราเราเราปะทะลมเรายกชิลขึ้นสูงได้นะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออมั่นใจในการขับขี่ ถึงแม้กระทั่งหัวจะดูใหญ่ๆอย่างนี้นะ แต่รถเวลาขึ้นไปอยู่บนรถแล้วออกคันเร่งแล้วเนี่ยรถรู้สึกเบา พลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ย ลื่น บอกเลยเพื่อนๆลื่นแน่นอนนะครับ ยางให้มาดีเลย เบรกพูดถึงเบรกหน่อย เบรกเนี่ยเป็น disc twin disc คู่นะครับ เบรกสั่งได้เลยผมชอบมากเลย กดแป๊บเดียวอยู่เลย เนื่องจากเป็น disc คู่ใช่ไหมปั๊มเขาให้เป็น Nissin มานะครับ นี่ดูปั๊มบนเขา เขาก็ให้เป็น Nissin มานะ แล้วก็นี่ดูก้าน ก้านเหรียญปรับระดับ เบอร์หนึ่งดิไกลสุดนี่เบอร์หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเบอร์หกนี่เดี๋ยวหมุนก่อนย้อนหน่อย ถ้าเบอร์หกก็จะใกล้เห็นไหมครับทุกคน เพื่อนๆจะเห็นว่าเจ้า New Forza เจ็ดห้าศูนย์ เป็นรถออโต้ใช่ไหมครับ ผู้คนก็คิดว่าเฮ้ยจะต้องเป็นระบบสายพานนะ แต่ว่าคันนี้ครับใช้โซ่ในการขับ ขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ทำให้ล้อเนี่ยหมุน ขี่สนุกจริง ประหยัดน้ำมัน รถท่อเดิมนะ แต่ถ้ารถผมเนี่ยไม่ประหยัดเลย โอ้โห ใส่ท่อใบเดิมนี่รู้เรื่องเลยครับทุกคน ก็ขี่มาด้วยกัน รถท่อเดิมเขาเหลือสองขีดอะรถผมเองหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนท่อก็จะนิดนึงเนาะ มันจะซดหน่อย แต่ขี่มัน ผมบอกเลย Forza นี่นะ ท่อใบเดียวยังมันนะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนไส้กรองอีกอันหนึ่ง แล้วเขาบอกให้ไป remap ท่ออะไรตามภาษารถซิ่ง ท่อกล่องกรอง และทั้งหมดที่พูดมา อยากจะให้เพื่อนๆได้มีโอกาสไปสัมผัสนะครับ หรือว่าไปดูรถตัวจริงได้ตามศูนย์บิ๊กวิงของทาง ไทยฮอนด้าทั่วประเทศนะ ก็จะมีเยอะแยะ หลายหลากหลากหลายศูนย์ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ในกรุงเทพศูนย์ต่างจังหวัดนะครับ ลอง search ดูแล้วกันใน Google Map ก็จะมีบอกว่าที่ไหนเป็นยังไง ส่วนโปรโมชั่นของรถ ก็คิดว่าทุกคนหาดูได้ตาม Google เนาะอากูอากูโอเค ก็วันนี้ Day วันขอจบเท่านี้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี Day Day ทู ก็จะไปที่บุรีรัมย์นะครับ โอเค ไปบุรีรัมย์ก็คือพรุ่งนี้อาจจะลงไปขับ track day นะครับเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากวันนี้ขอพูดเป็นเรื่องของสรีระรถสวยๆแบบนี้ส่วนพรุ่งนี้เราไปคุยกันเรื่อง performance นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใช้รถเต็มกำลังเลยวันนี้ขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาไปเต็มร้อยเลยเดี๋ยวจะเปิดแบบทุกโหมดเลยที่เขาแรงสุดของรถโอเคทุกคนวันนี้ผมโดโด้ พักก่อนแล้วกันไว้กันวัยรุ่น ลูกชายผมกลับมาแล้วติดไมค์ก่อนติดไมค์ก่อนทุกคน คิดถึงมากเลยลูก ไปป่ายางมาเรียบร้อยทุกคน โชว์บาดแผลก่อน นี่ ไง เส้นเบลเลอร์บอกเลยของแท้ อ่ะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับลูกชายผมหน่อยว่าวันนี้ลูกชายผมเป็นไงบ้าง เดี๋ยวขยับไปตรงนู้นก่อน ต้องบอกว่า ไม่เจอกันประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ เขากลับมาแล้วนะครับ ทุกคนเห็นด้านหน้านี่ไหม ผมบอกนี่ daylight อย่างหล่อครับ New Forza เจ็ดห้าศูนย์เนี่ย daylight หล่อมากนะครับและคันนี้ ท่อผมเปลี่ยนแล้วนะนี่เมื่อตอนต้นคลิปก็น่าจะเห็นไปนะ ก็ การใช้งานผมบอกเลยว่าดีบิดมาที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดเนี่ยดูทุกคนดูสภาพท่อ คือวันนี้ฝนมันตกหน่อยอาจจะดูเขอะๆนะครับแต่ต้องบอกว่าภาพรวมผมบอกเลยเทอร์มิกตรงนี้เนี่ยใช้ดีเลยเนี่ยดูคอท่อเดี๋ยวไม่มีไหม้เลยนะแล้วก็อุปกรณ์เห็นไหมนี่ทุกอย่างอยู่ครบปกติ ไม่มีริ้วรอยมีแค่คราบน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ไทเทเนียมนะผมบอกก่อนนี่แล้วจุกเป็นคาร์บอนเป็น pure carbon ด้วยเพราะว่า ผมเอาจุกลดเสียงออกก็เลยได้มีการเช็คพวกอุปกรณ์ว่าวัสดุเป็นอะไรบ้างนะครับผมบอกเลยคันนี้เฟี้ยว เมื่อกี้ติดค้างกันอยู่ว่ารถเอ่อ New Forza เจ็ดห้าศูนย์ จะให้ยางมาสองแบบคือ Bridgestone Battlax แล้วก็ Pirelli ตัว Diablo Rosso รถผมกลับมาแล้ว รถผมเป็นคันเดียวที่ใส่ตัว Pirelli มานะครับนี่ อันนี้คือออกจากศูนย์นะ แต่ว่าทุกคนเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นยางที่แล้วแต่ว่าทาง โรงงานเนี่ยเขาประกอบยางตัวไหนมาให้นะครับก็ เหมือนสุ่มอ่ะเหมือนเอ่อนี่เลย Pop Mart Pop Mart ส่วนตัวผมชอบมากนี่ดูนี่ดูผมเทนี่นี่ให้ดูนี่เดี๋ยวหาผมไม่ใช้งานนะผมเทมาถึงนี่เลยเห็นไหมรอยนี่นี่เกือบสุดนะ อ่าเดี๋ยวหาว่าผมแม่งไม่แน่ ก็ต้องบอกว่า ส่วนตัวผมอ่ะเป็นคนชอบออกทริปนะถ้าเมื่อก่อนนะครับออกทริปบ่อยมากแต่พอ ช่วงหลังนะครับงานมันเยอะจริงๆก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ได้ได้ออกทริปเท่าไหร่แต่วันนี้โอกาสดีนะครับ ใช้คันเร่งเต็มที่ใช้หน้ายางเต็มที่นะก็สนุกดีครับเป็นรถที่เข้าได้ลึกเปิดได้ไวด้วยนะครับ ทุกคนชอบรถผมไหม ไม่มีอะไรครับตรงนี้จริงๆก็จะจบแล้วแหละอยากมาอวดรถเฉยๆนะครับ พร้อมแล้ว ลูกชายผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุยกันต่อที่บุรีรัมย์นะครับก็ยังไงเดี๋ยว ตรงนี้จบตรงนี้เดี๋ยวไปต่อกันที่ งานปาร์ตี้เล็กๆเพราะว่าเดี๋ยวมีสรุปว่ากิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปเจอที่งานนะครับ ถ้าใครจำได้ที่เราไปมอเตอร์โชว์นะที่เราไปรีวิว Forza ผมซื้อแจกน้องมาคนละตัวแล้วใช่ไหมทริปนี้ทั้งหมด Forza เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์ เอ ดี วี ยี่สิบสอง คัน ก็ทริปนี้สนุกมากทุกคนอันนี้กินข้าวแล้วเดี๋ยววันนี้น่าจะไม่ดึก แต่ก็นิดนึงแต่ผมไม่ดูเฉยผมกินนี่มันเปล่าพรุ่งนี้ต้องลุยกันต่อครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่บุรีรัมย์เดี๋ยวสตาร์ทจากทอสคาน่าเขาใหญ่นะครับแล้วก็จะไปที่สนามช้างนะครับที่บุรีรัมย์หวังว่าคืนนี้จะหลับเร็วกลัวอย่างเดียวเขี่ยไปเขี่ยมานอนดึกพรุ่งนี้ตื่นเช้าอีกโอเคทุกคนคืนนี้ขอพักพักผ่อน Day one นะแล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปไปเจอกันที่ Day ทู นะครับส่วน อี พี นี้ขอจบที่นี่ก่อนเจอกันและนี่คือสเปรย์เคลือบเงา Limited Product จาก Jack Shop ครับกับคำถามที่ถามเข้ามาเยอะนะครับว่าที่ร้าน Jack Shop เนี่ยใช้น้ำยาอะไรพ่นรถถึงได้ดูเงาฉ่ำดูวาวมากนะครับผมลองมาหลายสูตรแล้วและวันนี้คือสูตรสำเร็จของผมกับโทมิก้าแว็ก by Jack Shop ครับสเปรย์ตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างผมจะมาเล่าให้ดูทีละข้อครับอันดับแรกนะครับพ่นชุดสีดูใหม่เป็นประกาย
ฉ่ำเกิน
คอนโซลดำเหมือนใหม่เบิกศูนย์
ดุดำไม่เกรงใจใคร
ฮะอะไรนะ
ดุดำไม่เกรงใจใคร
ฮะ
ถนอมงานหนังทั้งหนังแท้และหนังเทียม
รักษาได้ทุกพื้นผิว
หอมเลยวะ
สเปรย์แจ็คช็อป
ห้องเครื่องเก่าดูใหม่ในทันตา
พ่อก็ได้นะ
ของเขาดีจริงๆ
ยางไม่เก่าดูใหม่อยู่เสมอ
ดำแล้ว
ดำอีก
ฝากไว้ด้วยนะครับกับสเปรย์เคลือบเงาจาก Jack Shop เอส เค เจ็ดสิบเอ็ด นะครับก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับผมใช้จริงนะครับเพื่อนๆฉีดรถแต่งในร้านทุกคันนะครับเพื่อนๆก็ถามมาเยอะว่าพี่โดใช้สเปรย์อะไรทำไมรถดูเงาฉ่ำจังวันนี้นะครับผมผลิตออกมาให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันแล้วนะครับยังไงสนใจสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะครับกับน้ำยาตัวนี้นะครับสเปรย์เคลือบเงา Jack Shop เอส เค เจ็ดสิบเอ็ด ครับ